ไปยังเอาวะ
เซ็งอะเมื่อกี้เกือบรอดสองละ นั่นเนอะ
โอ้ยภาพมันไม่เข้า
ไม่ได้เล่นนานละ
กระตุกจัดเลยอะ
เครื่อง
เออ
เครื่องอยู่ไหนวะ เฮ้ย ด็อกเตอร์เหรอ
ไอ้ไฟฟ้าว่ะ
ด็อกเตอร์
เราเป็นคนที่เพิ่งแยกจากเราไปด้วยนะ
นี่ไงเครื่อง
เฮ้ยกระตุกจัดเลยอ่ะเป็นเหมือนกันไหม
พี่หน้ากระตุกแน่กูกูกระตุกแน่เจอด็อกเตอร์อะ
ไม่นะ
อืมใช่เหมือนกัน จะยกกระตุกกันเลย
ตอนนี้เหมือนแบบ เหมือนเครื่องกู frame rate ตกอะ นั่น frame rate ตกจริงๆด้วย
กี่ครั้งไอ้เชี่ย
แล้วพี่จุกอยู่ไหน
ไม่ได้จูบ
อ๋อเพื่อนอีกคนนี่หว่า
เออนี่เล่นอีกคนนึง
เสียงไกลมาก
อ่าอยู่ใกล้ๆกับบ้านเล็กเลยเพื่อนฉีกไปบ้านเล็ก
ทำบ้านกลางนะเอาจริงไม่งั้นเล่นยาก
มันมีเสียงอะไรวะ
กำลังปั่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อยู่ไหน
บ้านกลาง
เพื่อนล้มอยู่บ้านเล็ก
ห้องวีปะ
ไม่ไม่มี
ไม่มีห้องวี
ไม่เหลือ
ไม่มีห้องวีบ้านเล็ก
บ้านเล็กไม่มีกูเพิ่งปั่นห้องบ้านเล็ก
อ้าวเหรอ
อืม
แต่แต่แต่
แก
แต่แต่แต่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
หรือเปล่า
<laughs> เขาโดนกูวางระเบิด
เครื่องบ้านเล็กมีไหม
บ้านเล็กซ่อมแล้ว
ซ่อมไปแล้ว
โอเค
เขาไม่ตามนะเขาไม่ตาม
แมนนี้อยู่ไหนวะ เครื่องในแมนนี้มีไหม
ไอ้เหี้ยเจอกูอีกแล้ว
เครื่องอยู่ไหนวะ
เล่นบ้านเล็กเหรอ
อืม
เครื่องอยู่ไหนวะ
กำลังปั่นกับเพื่อนอยู่
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่แม่ข้าง บ้านเล็ก
แม่งไม่ทันพับไม้ไม่ทัน
แมทใหญ่ๆแมทใหญ่ๆจะเสร็จแล้ว
อ๋อเฮ้ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย กูจะใช้ perk หมาไงล่ะ โดดลงไป โดด โดด
มันโดดยัง
ไม่โดด ฉันข้างในมีเครื่องปั่นเหรอไอ้มีมีตะขอ
ไม่มีนี่
เฮ้มันไม่กล้าโดดมันไม่กล้าโดด
อ้าวมัน
มันไม่กล้าโดด
คอมมิตี้แลนด์เหรอ
เออมันไม่กล้าโดด
รีโฮไปเลยรีโฮไปเลย รีโฮไปเลย
เขาไม่กล้าโดดอ่ะ เขาหาคนเขาหาคน
ตะขอนี้แน่ๆเลย
ละ
หลุดยัง
หลุดหลุดจากไอ้นั่นน่ะหลุดจากการอุ้ม
หลุดแล้ว เข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็ก
อ่าฮะ
บ้านเล็กมีไม้ไหม
เจอเครื่องละ
บ้านเล็กไม่มีมาเอามี
กำลังปั่นอยู่นะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เออเอองั้นปั่นเลยก็ได้
โอ้แม่ง
โอ้ no
เสาไหนวะ
มันช็อตดักไม้
เจ็ด
มีไม้ไม้ไม่ทัน
มันดักไม้กู
ดินไปดินไป มันอยู่ไหนอะ มันเดินไปไหนแล้ว
มันหาเสาไม่ได้
ไปไป
ไปไหนดีอ่ะ
ไม่รู้ฉีกไปก่อน
กูวิ่งเข้าบ้านนะ safe zone กู safe zone การใช้
มันดัก
perk กู
น่าดิไม่ตีกูกูก็ดักอยู่อย่างนี้แหละอะดิ
เอาดิเอาไงเอาไง
อะดิฮะอะดิฮะ
กูจะอยู่บนบ้าน
หรือร้อย
กูจะไม่ไปไหน
ทอฟฟี่ฉีกไปเลยมันยืนมองหน้ากับฉันอยู่
เหรอ
เก้าเก้าหรือร้อย เก้าเก้าหรือร้อยเพื่อน
เก้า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  รอทอฟฟี่ไปทางประตูก่อนแล้วค่อยไป
เดี๋ยวนะ
มันไม่ตีฉันน่ะ
รีบประตูอยู่ตรงไหนบ้างวะ
อยู่ บอกไงดีอะ อยู่หน้าแมสอยู่หน้าแมสข้างบ้านเต่าอันนึง อยู่ตรงไหนกันนะ
ประตูอยู่ทางไหนประตูอยู่ทางไหนลี่
อยู่ด้าน แมสแมสข้างบ้านเต๋าอะบ้านเต๋ามันจะมีแมสใกล้ๆหนึ่งอันใช่ปะอยู่ข้างกันเลย ที่กูเปิดเก้าเก้าไว้นะ อีกประตูไม่รู้อะดิ
อ้าวชิบหายละ มาผิดทางกูว่าเขาต้องเจอกู
มารอรอรับอยู่บ้านเต๋าอะ
ไม่เจอหรอกเขาเล่นกับฉันอยู่
อ้าวเหรอ
อย่าบล็อกทางฉัน
นี่มาอีกประตูว่ะลี่ อีกประตูยังไม่เปิดเลย
killer บล็อกทาง
นี่อยู่อีกประตูหนึ่ง
killer บล็อกทางฉัน killer บล็อกทางฉัน
ประตูนึงมีคนไปเปิดยังก่อน
ยังไม่มีกูกำลังเปิดอยู่
หาประตูไม่เจอ
มันอยู่ข้างบ้านเต๋าอะฝั่งไหนก็ได้อยู่ด้วยกันเลย
อืม
แวนข้างบ้านเต๋าอะทั้งสองฝั่งเลย
<laughs>
คิวฮะ
อืม เฮีย กูได้ระเบิดใส่หน้าเขาทีเดียวเองอะลี่กูเอา perk ระเบิดมาเอา perk ระเบิดมา
หาประตูไม่เจอ
ติดติดระเบิดใส่เครื่องอะ
อ๋อ
เออแล้วเขาก็กู
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ยาก
กูปั่นล่อเลย
มาบ้านเต๋าอะ
นิว ระหว่างบ้านเล็กกับมันได้หมดเลยอะ
แล้วมันจะมีแม่ทั้งสอง อืม
อ๋อประตูนี้เหรอ
เออถ้าเจอบ้านเล็กจะซ้ายจะขวาก็ได้หมดเลย
ออกประตูเลย ใช่อยู่ด้วยกันอยู่อยู่อยู่ตำแหน่งแบบเหมือนเหมือนกันทั้งซ้ายขวาเลย
เขาอยู่กับฉันหน้าประตู
ไม่รู้ว่าไม่ใช่ประตูกูเดี๋ยวไปดูดิไปดูหน้าเขาหน่อย
นี่เขาเล่นกับฉันอยู่
ไปดูหน่อย เอ้ย
ไปเลยไหม
ถึงกำลังไปอย่าเพิ่งแต่เขา no one left behind
คนไทยเขารักฉัน
เขาไม่ตีเหรอ
เขาเหมือนเหมือนแบบเขาทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่ตี ตั้งแต่ฉันบล็อกเขาอ่ะเขาไม่ตีเลย
โอ้ยกระตุกเลยอะ
frame rate ตก frame rate ตก
ที่กูจะ กูจะหลุดเอา
frame rate ตก เป็นไรกันอะ เป็นไรกันอะเนี่ยไอ้พวกนี้ ไม่ถึง
โอ้
เอ้ย
เปิดให้หน่อย
เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ออกวะ
ไม่ออกดิ
ออกเลยละกัน
<laughs>
ก็บอกออกไปได้แล้วพวกมึงอ่ะ